คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้ตำรวจไปจับกุมสุจิรา สุจิราเป็นใครฮะเป็นเจ้าแม่แก๊งควาย ไม่ได้หมายความว่ามีควายเยอะนะอันนี้เป็นชื่อเขา
ค่ะ
ชื่อแก๊งคือเขาเป็นแก๊งที่หลอกคนมาเล่นการพนันฮะปรากฏไปดูเนี่ยมีหมายจับมีคดีติดตัวทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ
สิบห้าคดีแล้วไปหลอกผู้หญิงคนหนึ่งที่สงขลาจนเขาเสียเงินไป สองแสน บาทครับ นี่ฮะ
นี่เหรอคะ
นี่คือสุจิรา
เจ๊สุจิรา
ใช่ฮะตำรวจไปจับเลยฮะ
ค่ะ
สุจิราอายุหกสิบสองปีเขาบอกเป็นเจ๊ใหญ่หัวหน้าแก๊งควายเป็นชาวอำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราชผู้ต้องหาร่วมกันฉ้อโกงครับจับได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานีการจับกุมครั้งนี้มาจากการที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับมาแจ้งความกับตำรวจว่าถูกสุจิรากับพวกเนี่ยหลอกลวงให้เสียทรัพย์เสียทั้งเงินสดเสียทั้งสร้อยข้อมือทองคำรวมแล้วกว่า
ค่ะ
สองแสน บาท ผู้เสียหายบอกต่อว่าเรื่องเนี่ยเริ่มมาจากการที่เธอประกาศขายบ้าน ราคา สามล้านห้าแสน บาทแล้วมีคนติดต่อมาบอกว่ามีคนรู้จักสนใจจะซื้อคนคนนั้นก็คือเจ๊สุจิรานี่แหละ ปรากฏต้นเดือนกันยายนครับมีการนัดคุยต่อรองราคาที่ห้างแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่ ตอนนั้นได้เจอกับสุจิรานะฮะแต่สุจิราอ้างว่ามีหุ้นส่วนอีกคนอยากจะร่วมซื้อบ้านแต่เดี๋ยวต้องไปคุยกันต่อที่รีสอร์ทนะผู้เสียหายก็ยอมรับเพราะตอนนั้นไม่เอะใจเลยฮะก็คุยก็คุยอยากขายบ้านก็นั่งรถไปด้วยกันปรากฏระหว่างที่อยู่ที่รีสอร์ทครับผู้เสียหายบอกว่าถูกสุจิรากับพวกเนี่ยร่วมหัวกันสร้างสถานการณ์ให้เธอหลงเชื่ออ้างว่าหุ้นส่วนเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการเสียพนันกำถั่วหมดเงินไปหกล้านคุยไปคุยมามีการท้าทายให้ผู้เสียหายเนี่ยเล่นพนันกำถั่วเธอบอกไปแล้วว่าเธอเล่นไม่เป็นตอนนั้นหลงเชื่อฮะ ร่วมเล่นพนันไปด้วยสุดท้ายบ้านก็ไม่ได้ขายเสียเงินค่าพนันไปอีก สองแสน บาทครับ
จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเราคิดไหมฮะว่าเริ่ม ถูกชัก
ไม่ <laughs> ไม่ค่ะ
เข้าสู่กระบวนการที่ เล่นพนัน
ไม่ค่ะไม่คิดเพราะแค่เราตอนนั้นเราเราเราตั้งใจแค่คือจะมาขายบ้านอะ
แล้วถึงช่วงจังหวะไหนที่เรารู้ตัวว่าเริ่มจะถูกหลอก
ช่วงที่ กลับไปค่ะหลังจากกดเงินให้เขาไปแล้วอะค่ะสองแสนนะคะมีเงินสดแสนห้าเอ้ยเงินที่กดมาจากธนาคารไทยพาณิชย์แสนห้าแล้วก็เงินสดหนึ่งหมื่นแล้วก็ไปจำนำทองที่ห้างอีกสี่หมื่นรวมเป็นสองแสนบาทค่ะ
ส่วนสุจิราว่ายังไงเจ๊สุจิราก็ยอมรับสารภาพฮะว่าก่อเหตุจริงๆอ่ะนี่เจ๊ก็ต้องมาให้การกับตำรวจนะครับร่วมกับพวกอีกหลายคนด้วยแต่ว่าตอนนี้พวกยังจับไม่ได้จับได้แต่เจ๊สุจิราคนเดียวตรวจสอบประวัติสุจิราหน่อยครับพบว่าก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งทำมาหลายปีมีผู้เสียหายทั่วประเทศมากกว่าสิบห้าคดีนะครับมีรายงานว่าบางรายเนี่ยเสียเงินให้เจ๊นะฮะ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านก็มี
ค่ะ
โอ้โห แปลว่าผู้เสียหายรายนี้เนี่ยจิ๊บจิ๊บไปเลยนะ
ค่ะ
สองแสนถ้าเทียบกับ ยี่สิบสามสิบ ล้านนะฮะสุดท้ายเจ๊ไม่รอดนะครับ ถูกจับแล้วนะฮะ ที่เหลือที่ร่วมกับเจ๊เดี๋ยวตำรวจจะขยายผลตามจับต่อแน่นอน
ค่ะ แล้วก็ประเด็นสำคัญการจะตามเอาเงินคืนนะคะใช่ไหมคะโอ้ไปไหนแล้วอะเราเยอะมาก
โอ้โห ไปไหนแล้วอ่ะ ครับอ่านี่
นะอ่านี่
ผู้ร่วมขบวนการนะฮะ
ค่ะ
เออ
เจ้าหน้าที่ดำเนินการแล้วนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ